ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีภรรยาในอนาคตเลยเหรอ Thank you welcome. Thank you Thank you มินิฮาร์ t Thank you It i c e cream i c e cream อีฮอตเดลี่ฮอต Thank you ขอบคุณขอบคุณค่ะ Hello